สวัสดีครับพี่คนดูทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องพาหมาไปเดินเล่นนะ ก็อยู่กับคอนเทนต์สายฟรีนะ ใช้เงินศูนย์บาทมันเริ่มกันยังไง คือคอนเทนต์นี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะทำมาเพื่อคนที่ยังไม่เคยเล่นเมเปิลนะ หรือว่าเป็นหน้าใหม่อ่าที่แบบว่า New Rising Star เดินแบบว่าเดิน quest เดินอะไรไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย ซึ่งผมเชื่อว่า Maple NFT เนี่ยมีหลายคนที่เป็นหน้าใหม่ แล้วก็มีคนที่เล่นแล้วเลิกไปนานแล้ว แล้วกลับมาเล่นเนี่ยอาจจะทำให้หลงหลงลืมลืมๆหรือว่าไม่รู้เลย อะไรมานี้อ่ะผมก็จะมาเป็นไกด์ให้นะสำหรับสายฟรีด้วยอ่าก็คือคลิปนี้เนี่ยโปรเจกต์นี้เนี่ยที่ผมอุ้ยจะแล่โปรเจกต์เลยเหรอคือโปรเจกต์นี้เนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าผมจะใช้งบศูนย์บาทนะในการทำตัวละครตัวนี้นะตัวละครงบศูนย์บาทเนี่ยมันก็เล่นได้เหมือนกันนะบางคนต้องแบบเฮ้ยต้องอัพของนู่นนั่นอะไรมันมันไม่เกี่ยวนะอ่าก็เรามาเริ่มกันเลย ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยเราก็เดิน quest ตามที่เกมมันให้เดินนะมันจะมีลูกศรบอก พอเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เลือกอาชีพนะอ่าเราจะออกมาเวลสิบปุ๊บพอเลือกอาชีพผมจะเลือกเป็น mage นะ พอเลือกเป็น mage เสร็จปุ๊บแล้วก็คุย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 แล้วก็มาโผล่ที่ตาแก่นะซึ่งตาแก่เนี่ยก็จะให้เราเลือก class class ก็จะมีทั้งหมดสาม class เป็น mage น้ำ mage ไฟ แล้วก็พระแต่ในคลาสแรกเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ Magician ก่อนนะก็คือรวมหมดพอเราเปลี่ยนเป็น Magician เรียบร้อยเนี่ยเราก็คุย quest บนหัวนะอ่า quest บนหัวเนี่ยก็จะพาเราแบบตามเนื้อเรื่องของมันอ่ะมันก็จะมี cutscene คัตทรง cutscene อะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บมันก็จะพาเราว้ามาเฮเนซี่แล้วก็คุย quest บนหัวนะพอคุย quest บนหัวเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบว่าพร่ำเพ้อพารณานิดนึงแล้วเราก็รับ quest ให้หมดบนหัว แล้วก็ขึ้นไปทางซ้ายนะ คือตรงนี้เนี่ยที่ผมสอนเนี่ยเพราะว่าจะได้จำ pattern ของ quest ถูกนะว่าแบบเฮ้ยในอนาคตแม่งแบบมี pattern ของ quest นู่นนั่นกูจะได้ทำเป็นเว้ยอะไรประมาณนี้อ่าซึ่ง quest จริงๆอ่ะมันไม่ยากพี่คนดู มันจะมีลูกศรบอกนะถ้าใครอ่าไม่มีลูกศรบอกเนี่ยก็กด quest ขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตเสริมนิดนึงตรงคีย์บอร์ดเนี่ยของผมอ่ะมันจะเริ่มต้นอยู่ตรง เอฟ สิบสอง นะอ่า เอฟ สิบสอง หรือ เอฟ สิบเอ็ด นี่แหละ เรากดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราหาคำว่า quest log นะผมจะตั้งไว้ที่ตัว Q นะ ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเรากดตรง quest log นะหา quest ไม่เจอปุ๊บอ่ะผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ เรากดตรง quest log ขึ้นมา แล้วก็ผมหาไม่เจอว่า quest นี้ไม่ต้องทำยังไงวะ ให้กดตรง navigation นะ มันจะมีลูกศรนำเราไปที่ quest อ่า ถ้าสมมุติว่าเราหาไม่เจอ เฮ้ย ไม่มีลูกศรขึ้นว่ากดแล้วไม่มีลูกศรขึ้นทำยังไงวะ เราก็กดตัว I ขึ้นมาเช็คนะ ส่วนมากมันจะเป็น item ให้กดอะไรประมาณนั้น ซึ่ง quest เมืองแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าง่ายมากๆนะ คือแบบ quest กังๆ คือผู้เฒ่าเนี่ยมันให้เราไปรับ quest ทั้งหมด สาม หรือ สี่ ที่นะ ก็เริ่มจากด็อกเตอร์ก่อน ด็อกเตอร์เนี่ยก็จะให้เราไปตีเห็ดนะ โดยเห็ดเราต้องออกทางซ้ายของเมืองนะ อันนี้ผมจะอธิบายแค่เมืองแรกนะ อ่า ผมจะอธิบายแค่เมืองแรกเพื่อให้รู้ pattern ว่าเฮ้ย quest เนี่ยแม่งทำยังไงวะเบล quest ของเกมเนี่ยมันต้องทำยังไงให้ได้รู้เทคนิคในการทำนะอ่าเมืองแรกเนี่ยผมจะอธิบายแบบละเอียดเลยนะอ่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะฆ่าเห็ดเห็นไหมดูบนหัวนะตรงกลางจอข้างบนเนี่ยมันจะมีเขียนว่าให้เราฆ่ากี่ตัวอ่าพอเสร็จปุ๊บเราก็กดใบ warp อ่าใบ warp เนี่ยมันก็จะแจกนะตอนแรกเราก็มาส่ง quest เสร็จปุ๊บแล้วก็คุยตัวต่อไป แล้วก็ดูว่ามันให้อะไรมันให้ค่าอะไรอ่ะมันให้ค่า mushroom พอเราเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับไปส่งตรงตัวเดิมอ่า พอเรามาส่งเสร็จเนี่ยมันก็จะให้เราทำ quest ต่อนะปึ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีลูกศรชี้ตลอดว่าควรไปตรงไหน ก็อย่างที่ผมได้แนะนำไปว่าถ้าลูกศรไม่ขึ้นต้องทำยังไงอ่าซึ่งแรกๆอ่ะมันจะไม่มีหรอก เราก็จะเดินทำ quest แบบว่าเรื่อยๆเปื่อยๆเลยนะ แรกๆก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่ามันให้เดินไกลนิดนึงแล้วน้องเขาขยันให้เดินเกินอ่ะคือแบบ คือให้เดินคุ้นชินกับ map อ่าแล้วก็ดูเห็นไหมมันให้ทำอะไรแล้วก็พอมาถึงตรง map มันจะเขียนว่าถึงแล้วแล้วก็เป็นอ่าตัวอักษรสีฟ้าตรงกลางนะ อันนี้เราก็ฆ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มันจะมีคำว่า เอ็น พี ซี เห็นไหม เอ็น พี ซี เนี่ยคือเราต้องกดปุ่มคุยกับ เอ็น พี ซี หรือ double click นะอ่าพอรับเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาตรงเมือง ตรงเมืองเนี่ยเราก็กลับมาส่ง quest เหมือนเดิม แรกๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ คือมาปุ๊บส่งไปมาปุ๊บส่งไปมาปุ๊บส่งไป เราจะทำ quest เนี่ยจนถึงเลเวลเจ็ดสิบนะ ซึ่งถามว่าทำไมต้องทำ quest มันเป็นหนทางที่ทำให้เราเลเวลเจ็ดสิบไวที่สุดแล้วนะ อ่า คือถ้าเราไม่ทำ quest เนี่ย ตัวเราเนี่ยเรียกว่า ถามว่าเวลมอนได้ไหมเวลได้นะ แต่เวลเวลแม่งแบบโคตรช้าโคตรสามัญโสกม ซึ่งเดิน quest เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดนะ อ่า มันก็แบบว่าจะแนะนำไปด้วยว่าแบบเฮ้ยมันนู่นนี่นั่นนะ อันนี้แบบนี้อ่าอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะก็คือแบบติดแอคนิดนึง ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะมีแนะนำสำหรับคนชอบอ่านเนื้อเรื่องหรือ story อะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก แต่มันบังคับให้อ่านอ่ะ <laughs> ประมาณนั้น พอเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะให้ถึง quest นี้นะ quest นี้ก็คือ อ่า ให้ฆ่ามอน ทั้งหมดปุ๊บแล้วก็กลับเมือง พอเรากลับเมืองเนี่ย เราก็จะมาคุยส่ง quest กับคุณลุง พอส่งคุณลุงเสร็จปุ๊บเราก็จะเลเวลสามสิบเลย เราจะได้สัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งนะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะช่วยให้เรา ช่วยเก็บของให้เรานะ อ่า แล้วเราก็คุย quest บนหัวเสร็จปุ๊บ มันก็จะถามเราว่าเฮ้ยเปลี่ยน quest เลยเปลี่ยนอาชีพเลยไหมอยากให้เองเปลี่ยนเลยอะอะไรเงี้ย มันก็จะแบบว่าเสวนา มีคอสซง cutscene คือมันจะพูดมากนิดนึงนะแรกๆ ก็คือแนะนำแหละ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาคุยกับตาแก่เพื่อเลือก job อ่า มันก็จะมีให้เลือกพระ mage ไฟ mage น้ำแข็ง แต่มันก็จะโชว์การร่ายรำก่อนนะว่าเฮ้ย mage น้ำมีดียังไง mage ไฟมีดียังไง mage พระเอ้ยพระเนี่ยมีดียังไง ให้เราได้เลือกซื้อเลือกชมคือขายของอะพูดกันตรงๆ น้องก็ก็แบบว่าแนะนำอะแต่ผมมองว่าจริงๆอะถ้าสาย mage นะ ไม่ไปพระก็ไป mage ไอซ์สองอย่าง mage ไฟสวะ แค่นั้นเลยพี่คนดูทุกคนแล้วแต่คนชอบนะแต่สำหรับผมคือ mage ไฟสว่างครับอ่าใน patch นี้นะ อ่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราออกมาแล้วก็คุยกับคุณลุงว่าแบบเอ้ยต้องการเป็น mage ไออะดิน้องพอคุยเสร็จปุ๊บคุณลุงก็จะให้เราเปลี่ยนเลยแล้วเราก็คุย quest บนหัวนะมันเราจะเวลสามสิบพอดี quest บนหัวเสร็จปุ๊บเราคุยกับหัวคุณลุงพอคุยกับหัวคุณลุงเนี่ยมันจะก็จะพาเรา warp ไปหา fairy นะอ่าพอเราคุยกับแมวเสร็จเนี่ย มันก็จะเริ่มเข้ากระบวนการ quest fairy ก็คือคุยเสร็จปุ๊บมันจะมีลูกศรให้ลงมาด้านล่างเราลงมาปุ๊บแล้วก็เดินไปเข้า warp ข้างๆนะพอเราเข้า warp เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าไปสู่เมือง fairy ซึ่งตอนเนี้ยผมบอกแล้วว่า พอเข้ามาในเมือง fairy เนี่ยผมจะไม่สอนแล้วนะคือ pattern ที่ผมสอนไปตะกี้ก็น่าจะพอรู้แล้วว่ามันทำ quest ยังไงอันนี้ก็คือจบแล้วนะซึ่งจบ quest เนี่ยเห็นไหมมันจะมีสแตมป์ตรงกลางของ fairy แล้วก็จะได้ตาอ่าพอเสร็จต่อไปเราก็เริ่ม quest ต่อไปเลยอ่าโดยโดยการเริ่มเนี่ยเราก็กดอ่าไกด์มานะแล้วก็ double click กดสตาร์ทนะถ้าไม่ทันย้อนกลับไปดูนะพอรับ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำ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 อันนี้ก็คือ beast นะผมจะเรียกว่า beast แล้วกันอ่าพอเราเสร็จ quest beast เนี่ย เราก็จะได้ตาประทับเหมือนกันนะคือเหมือนกันถามว่าทำไมต้องทำทำไมข้ามไม่ได้เพราะว่า มันเป็น quest อ่ามิ้นตัวละครนะถ้าเราทำไม่ครบเนี่ยสุดท้ายเราต้องไปตีบาล็อกด้วยอีกตัวหนึ่งถ้าเราไม่ได้ทำอันเนี้ยเราจะมิ้นตัวละครไม่ได้นะแล้วมันเป็นหนทางที่ทำให้เราเลเวลไวที่สุดอ่าพอเราเวลสามสิบปุ๊บเนี่ยเรากลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี Admin นะ Admin เนี่ยก็จะให้กล่อง Equipment กับเราอ่าซึ่งอาวุธเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนทุกเวลสามสิบ เจ็ดสิบแล้วก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบนะอ่าก็คือรับฟรีตรง เอ็น พี ซี Admin Starter นั่นเองเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปทำ quest beast ต่อพอ quest beast เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เหรียญมาเหมือนเดิมนะอ่าอันนี้คือเสร็จนะแล้วก็เช็คดูตรงคำว่าไกด์มันจะมีสแตมป์หรือว่ารูปดาวตรงขวาล่างเห็นไหมอ่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปตรงแมวน้ำต่อ ก็ทำเหมือนกันครับผมเชื่อว่าถ้าจบ fairy หลังจากนั้นก็ง่ายแล้วพอ fairy ก็มันมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะพอคุยกับแมวน้ำเอ้ยพอมาแมวน้ำปุ๊บเราก็คุยกับผู้หญิงแล้วก็เดินขวายาวเลยอ่าเราก็เช็คตรงแอดมินอีกทีนึงว่าเฮ้ยอาวุธรับได้หรือยังวะเพื่อความชัวร์อ่าถ้ารับได้มันก็จะเป็นกล่องมานะแต่ถ้ามันเขียนว่าวันนี้รับไปแล้วก็แสดงว่าเรารับมาแล้วนะของของเลเวลนี้นะอ่าเสร็จปุ๊บเราก็มาคุยกับ ไอ้ตัวนี้พูโรมันก็จะพาเราไปเสร็จอันนี้ผมจะกอไปตอนทำ quest เสร็จนะอ่าพอทำ quest เสร็จก็เหมือนเดิมครับพี่คนดูไอ้ด่านนี้เนี่ยผมจำไม่ผิดว่ามันมีให้ตีบอสด้วยซึ่งบอสก็กะโหลกครับพี่สั้นๆก็คือกะโหลกเลยอ่าเสร็จปุ๊บเราก็คุยกับผู้หญิงคนนี้เพื่อจบภารกิจนะเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าตามาแล้วก็มันก็จะ stamp quest ให้เราว่าเอ้ยไอ้นี่มันผ่านบทที่สามแล้วนะจริงๆทำมันไหนก่อนก็ได้นะแต่ผมทำแบบนี้เพราะว่าชอบแบบนี้นั่นเองนะ ก็ quest ต่อไปก็คือป่านะ ผมจะเรียกว่าป่าแล้วกัน อ่า เสร็จปุ๊บกดสตาร์ทมาเห็นไหมพอเรากดตรงคำว่าสตาร์ทเนี่ยมันก็จะมี เอ็น พี ซี มาให้เราคุยด้วยนะ แล้วก็จะพาเรา warp ไปนั่นเอง อ่า ซึ่ง quest นี้เนี่ยก็จะเริ่มที่เด็กน้อยเห็นไหมเด็กน้อยก็จะนั่งซึมอยู่ เราคุยกับเด็กน้อยเสร็จปุ๊บ มันก็จะพาเรา warp ไป ซึ่งมันก็จะมีคัดทรง cutscene แหละ คือเป็นธรรมดาของเมเปิลนะไม่ต้องตกใจแบบโอ้โห น้องเขาแบบเสวนา cutscene อะไรแบบเบิ่มๆคือลือเนี่ยมันเป็นปกตินะ อ่า ซึ่งเดี๋ยวมันจะมี quest เปลี่ยนอ่าอาชีพขั้นห้าอะไรอีกพี่คนดูคือเดินกันอ้วกแตกอะแต่อันนี้เราเอาแค่ตอนนี้ก่อนนะอ่าเสร็จปุ๊บเราคุยเสร็จปุ๊บอ่าคุย quest บนหัวด้วย แล้วก็มันจะให้เราไปคุยกับ fairy ด้านขวา อ่าขวาบนนะ แล้วก็คุยกับ fairy ด้านขวา แล้วก็คุยกับ fairy ด้านขวาอีกทีหนึ่งเห็นไหมมันจะแอบอยู่นะ มันจะแอบนิดหนึ่งแล้วเราก็ลง warp มา มันก็จะมีลูกศรบอกนะ แต่นี่ผมบอกอีกทีนึงกันหลงกันลืมนะพอเรามาเมืองนี้เนี่ย คือมันไม่มี เอ็น พี ซี ให้เราคุยด้วยนะ แรก ๆ เราต้องคุยกับตัวเองนะ ก็คือคุยกับหลอดไฟบนหัวเรานั่นเอง อ่า คือจินตนาการของเรามันจะบอกว่าให้ทำอะไรปุ๊บ พอสมมุติว่า อ่า นี่ผมจะกอไปเลยนะว่าเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมีให้คุยคุยคุยเสร็จปุ๊บ อ่ะผมก็จะส่ง quest ให้หมดปุ๊บ แล้วก็คุยกับหัวตัวเองปุ๊บ อ่า อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะ พอเราเด้งกลับมาเราก็มาคุยกับ fairy ทั้งสองตัวซ้าย อ่า ข้างบนแล้วก็ข้างล่าง แล้วก็มาคุยกับเด็กน้อยเพื่อจบภารกิจนะเราก็จะได้เหรียญฮอนอมา เป็นที่เรียบร้อยเป็นจบภารกิจ และเราเช็คชัวร์อีกทีนึงว่าเราจบหรือยังก็คือเรากดไกด์มานะ มันจะสแตมป์นะเห็นไหมสี่อันนี้คือจบแล้วนะ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้เนี่ยบางคนก็เวลห้าสิบเจ็ดเหมือนผมนะอ่าซึ่งจะทำยังไง quest ต่อไป mushroom เนี่ยก็คือเวลหกสิบเรากดที่หมูนะข้างๆ beast พอกดมาปุ๊บเนี่ยเราก็ จะมาทำการตีมอนนะกดคูณไปเลยนะ อันนี้ผมกดคูณสามไปเลยเพื่อแบบเราเร่งไปห้าสิบเจ็ดเอ้ยไปหกสิบให้ไวที่สุด เราก็อัพ stat อัพ skill นู่นนั่นให้เสร็จปุ๊บ ออก warp ทางซ้ายนะพี่คนดูอ่าออก warp ทางซ้ายเนี่ยสอง map นะ อันนี้เราไม่ต้องรับหรอกจริงๆ ผมเผลอไปรับอ่าเราออกมาคุยกับอ่า Stand with Blue นะตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาคุยกับป้าย พอเราคุยกับป้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เราฆ่าหมูนะทั้งหมดเนี่ยสองร้อยกว่าตัวอ่าสองร้อย สองร้อยตัวนะทั้งหมด พอเราฆ่าหมูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาส่งปุ๊บเราห้าสิบแปดพอดีเห็นไหมแล้วก็ส่งปุ๊บอ่าเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี แบบค่อนข้างที่จะเยอะนะ ปุ๊บอ่าเรารับ quest ไปให้หมดนะ quest เนี่ยมันจะให้ไปต่อก็คือฆ่าหมูไฟนั่นเอง หมูไฟก็จะมีตรงด้านล่างหรือว่า map ต่อไปอ่า map ต่อไปเนี่ยมันจะมีหมูไฟแต่ว่า map เนี่ยน้อยต้องไป map ซ้ายอีก map หนึ่งนะให้ฆ่าหมูไฟสองร้อยตัว และ map นี้เนี่ยมันก็จะมีอ่าป้ายประกาศเหมือนกันอ่าให้ฆ่าหมูไฟเหมือนกันนะร้อยห้าสิบตัว เราก็ทำ quest สองสอง quest เสร็จปุ๊บอ่าแล้วก็มาส่งอ่าเราก็อัพมาเวลเป็นห้าสิบเก้าปุ๊บแล้วกลับไปส่งกับคุณลุงคนเดิมนะเห็นไหม เราก็จะมาส่งปุ๊บเราก็จะเหลืออีกประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์ แปดสิบสอง เปอร์นะเราก็จะอัพเป็น หกสิบ แล้วก็ตีมอนไปเลยแป๊บเดียวนะ เราก็จะทำการเลเวล หกสิบ เป็นที่เรียบร้อย พอเราเลเวล หกสิบ เนี่ย เราก็กด quest บนหัวเลือก X Save นะ มันจะพาเราไปเปลี่ยนคลาสซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็คือต้องกดไป warp ไปในเมืองเท่านั้นนะ ถ้าเรากดแบบนอกเมืองมันจะไม่ warp ให้เรานะ อันนี้ผมก็ลืมนะ ก็ต้องอ่านแป๊บหนึ่งว่าแบบเฮ้ยมันได้ทำอะไรเอ้ยอ๋อเมืองนี่เองก็กดใบ warp กลับเมืองพอกลับมาที่เมืองปุ๊บเราก็คุยกับหลอดไฟบนหัวตัวเองเลือก X Save มันก็จะพาเราเปลี่ยนคลาสนะ ซึ่งเหมือนเดิมครับติดแอคติดลำอีกละคือน้องเขาแบบว่าเสวนาแบบ so fucking ตึงอ่ะแบบว่าอยากจะคุยมากๆ อะไรประมาณนั้น พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะอธิบายว่าแบบเรื่องราวของเมเปิลเนี่ยมันอะไรปุ๊บเราคุยบน quest บนหัวนะบนสมุดปุ๊บมันก็จะพาเรามาเปลี่ยนเราคุยกับอ่า job สามอีกทีหนึ่งก็จะเปลี่ยนให้เลยนะ ง่ายๆนะ คือน้องเขาแบบไม่เอาแต่ใจนะ พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเลเวลหกสิบแล้วเลเวลหกสิบเนี่ยเรากดที่หลอดไฟด้านซ้ายเห็นไหมมันแล้วก็เราเลือกตรง mushroom ปุ๊บมันจะให้จดหมายมาเห็นไหม พอเราได้จดหมายเรา double click จดหมายปุ๊บมันก็จะ warp มา mushroom เลยอ่าเราไม่ต้องเดินนะถ้าเดินเนี่ยยุ่งยากแน่นอนปุ๊บเรา double click ที่ป้ายสองที เสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าเอ้ยมันก็จะให้เราเข้าไปข้างในนะซึ่งมันก็จะมี cutscene อีกแล้วนะพี่คนดู มันก็จะแบบว่าติดแอคนิดนึง พอมาจบ cutscene เนี่ย มันก็จะแบบตามเนื้อเรื่องของมันนะแรกๆเราต้องเดินตามเนื้อเรื่องก่อนจนกว่าจะเจ็ดสิบพี่คนดูต้องทนนะเรียกว่าต้องทน อันนี้ก็คือผมจะกอมาตอนที่จบเป็นที่เรียบร้อยนะพอจบเนื้อเรื่องเสร็จมันก็จะต้องไปเวลต่อนะ ซึ่งเราเลเวลแค่หกสิบสามเนี่ยเราต้องเลเวลเจ็ดสิบนะถึงจะไปที่ต่อไปได้อ่าซึ่งทำยังไงให้เราเลเวลเจ็ดสิบเห็นไหม หกสิบสาม หกสิบเก้าเนี่ยมันจะจบ quest แต่ว่าเรารีบนิดนึงมันก็ไม่จบ เราก็มาคุยกับตัวนี้นะ ถ้าใครทำ quest แล้วมันก็จะ warp มาหน้านี้ แล้วก็เข้า warp ไปอีกทีนึง กระโดดขึ้นไปชั้นบนนะพี่คนดู พอกระโดดขึ้นไปชั้นบนเนี่ยก็เดินทะลุขวามาเลย เดินทะลุขวาไปประมาณ สองสาม map ก็จะไปเจอน้องปลาหมึกนะ อ่า อันนี้ก็จะแบบว่าเดินช้าๆนิดนึง คือทำไมไม่เร่งคลิปล่ะผมงงเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดินช้าๆกันไป แล้วก็ไป warp ซ้ายนะ อ่า นี่มีล้อหลอกนิดนึง อ่าเผื่อใครเดินตาม เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเวล map นี้ยัน เจ็ดสิบ นะ ซึ่งเราจะกดคูณไปด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เวล หกสิบสาม นะ มันก็จะมีวิธีหนึ่งก็คือวิธีการทำ quest นั่นเอง party quest เราก็กดไกด์แล้วก็กลับมาที่ Six Path Causeway แล้วก็มาคุยกับกระจกนะเลือก party quest เราจะทำได้ก็คือทางกูลนั่นเอง อ่า ซึ่งทางกูลเนี่ยผมได้ลงคลิปไปแล้วก็ใครที่ ไม่เคยดูช่องผมมาก่อนก็ไปดูย้อนหลังได้นะ ก็จะมีสอนว่าทางกูลทำยังไงพอจบเสร็จเนี่ยเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างดีเลยนะ ทางกูลจะลงได้ ห้า รอบ อ่าสำหรับคนที่ขี้เกียจนะ หรือว่าจะมาเวล map นี้ก็ได้ตรง Sleepy Wood นะ อ่าเราก็กดคูณเลย ตรงนี้เนี่ย อี เอ็กซ์ พี ดีมาก มอนเยอะมาก แต่ว่า คนก็เยอะมากเหมือนกันนะหาแนวค่อนข้างยากก็มีสามที่ให้แนะนำแต่แนะนำให้ไปตาม Party Quest ก่อนพอเราเจ็ดสิบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาที่ Party Quest เหมือนเดิมนะซึ่งทีเนี้ย Party Quest เนี่ยเราก็ไปที่ Crossworld Party Quest เห็นไหม Crossworld Party Quest เนี่ยวันนี้มันก็อัปเดต patch ใหม่มาพอดีมันก็จะเป็นในส่วนของ Moon Bunny อ่า Moon Bunny เนี่ยก็จะให้เราตีแล้วก็เก็บอ่าเมล็ดนะเมล็ดแล้วก็ไปคุยกับข้างบนเห็นไหมแล้วก็จะไปปลูกปลูกปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยกระต่ายมันก็จะมาตำยากระต่ายตำยาเสร็จปุ๊บเราก็รอจนเอ่อเราเก็บครบทั้งหมดร้อยอันนะเห็นไหมมันจะตามออกมาทีละนิดแล้วก็คนตรงกลางอ่ะก็คือคนเก็บของอ่าจริงๆอ่ะใครเก็บก็ได้แหละแต่ว่าพยายามกันไม่ให้บันนี่ตายนะแค่นั้นเองใช้เวลาประมาณสองนาที กว่าๆนะไม่เกินสามนาทีเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างที่จะบึ้มซึ่งตอนที่ผมลง Crossworld Party เนี่ยผมเลเวลเก้าสิบนะก็คือลืมอัดคลิปนั่นเองเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปตอนเลเวลเจ็ดสิบอันนี้ก็คือทางเลือกตอนเลเวลเจ็ดสิบนะพอเราเจ็ดสิบเสร็จปุ๊บเนี่ยลง Party Quest เสร็จเราก็มา Megatear นะซึ่ง Megatear เนี่ยไอตัวนี้นะไอตัวที่ผมชี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ซื้อยาเผื่อบางคนกดยาเพลินไม่มียาเราก็ดูจากแต้ม honor แต้ม honor จากไหนนี่มันก็จะเป็นกล่องนะกล่องแล้วก็เปิดซื้อคือยาแบบเหลือๆล้นๆแล้วก็เช็คด้วยว่าเรารับไอเทมหรือยังอ่าไอเทมตามเลเวลนะอันนี้ผมเลเวลเจ็ดสิบเรียบร้อยผมก็ยังไม่ได้รับนะผมก็จะทำการรับมาเสร็จปุ๊บเปลี่ยนของให้เรียบร้อยคือเปลี่ยนพยายามใส่เซตของมันนะเพราะมันจะมีเอฟเฟกต์เซตของมันเสร็จปุ๊บพอเวลเจ็ดสิบเนี่ยเราก็จะมาเวลแบบซ้ายสองแบบตรงนี้แล้วก็เลือกแนวเพราะว่าคนเนี่ยแม่งเยอะมากคนแม่งแบบเป็นหนอนนะเป็นแบบ so fucking ตึงอะเยอะกันมากเราก็อยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยนะอยู่จนถึงหนึ่งร้อยเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี mechanic เพราะว่าเราได้ตีมอนแล้วไงเวลาเราเจอประตูแล้วก็เข้ามานะมันก็จะเป็นมินิเกมอะไรเงี้ยซึ่งให้ อี เอ็กซ์ พี โคตรดีเลยแหละใช้คำว่าโคตรดีเลยแล้วก็ลุ้นไอเทม rare ด้วยมันจะมีไอเทม rare ในตัวก็คือเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังนะประตูเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองรูปแบบก็คือ เป็นรูปหัวกะโหลกแล้วก็เป็นรูปหมาป่าแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นสีเหลืองนะสองรูปแบบดิอ่าซึ่งแบบ mechanic แต่ละเกมก็แตกต่างกันไปแต่ที่สำคัญเลยคือมันให้ อี เอ็กซ์ พี เราค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็ลงไปให้หมดอ่าเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี แบบว่าเบิ่มเบิ่มคือลือเลยแบบว่ามันจะทำให้เราเลเวลหนึ่งร้อยไวที่สุดเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นบอสหมาป่านะซึ่งบอสหมาป่าก็จะมีของ rare ด้วยของ rare แบบราคาแพงๆเลยแหละถือว่าเป็นการฟาร์มเนี่ยเป็นการฟาร์มที่ดีเลยอย่างที่ผมบอกไปว่ามินิเกมแต่ละอันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันซึ่งมันจะทำการสุ่มนะว่าเราจะได้อะไรเรามาเช็ค reward ได้นะ reward เนี่ยก็คือกดตัวลอลิงนะเปิดขึ้นมาปุ๊บกด reward refine leaderboard อ่า level leaderboard เนี่ยอันนี้ก็คือที่ผมบอกว่าหมาป่าเนี่ยราคาค่อนข้างแพงราคาสามล้านนะราคาต่ำสุดสูงสุดคือสิบล้านเห็นไหมคือราคามันค่อนข้างแพงเลยพี่คนดูทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง แล้วแต่ดวงนะเผื่อบางคนเบื่อ map ที่เราอยู่นะเราก็สามารถมาทางขวาได้แล้วก็ออกขวาอีกทีหนึ่งลงล่างแล้วก็มาซ้ายนะมันก็จะเป็น map แคบๆนะหรือว่ามา map ทางขวาก็ได้ map กว้างๆนะแล้วแต่คนชอบซึ่งเป็น map ทางเลือกแล้วกันอ่าเรียกว่าเป็น map ทางเลือกพอเราเลเวลร้อยเนี่ยเราก็คุย quest บนหัวเหมือนเดิมนะซึ่งเงื่อนไขก็คือกลับเมืองไปคุยในเมืองนะแต่ผมลืมนั่นเองอ่าพอเรากดใบ warp กลับมาที่เมืองกดที่หลอดไฟอีกทีนึงเนี่ยเราก็คุยกับ เอ็น พี ซี นะพอคุยกับ เอ็น พี ซี บนเอ้ยคุยกับบนหลอดไฟนะพอคุยกับหลอดไฟเสร็จมันก็จะเสวนาเหมือนเดิมแหละเราก็กด enter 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 ไปข้าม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 พอเราคุยเสร็จเราก็คุย quest บนหัวอีกทีนึงมันก็จะมี cutscene อีกรอบนึงแล้วก็พาเรา warp ไปยังเมืองลีฟนะก็คือไปคุยกับตัวเปลี่ยน job สี่นั่นเองอ่าก็จะมี cutscene ค่อนข้างที่จะเยอะนะหลังจากนี้เนี่ย cutscene จะไม่ค่อยมีแล้วไม่มีแล้วแหละพี่กนุเพราะเราจะไม่ทำ quest แล้วนั่นเองอ่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็อย่าลืมมารับตรง equipment เหมือนเดิมนะก็จะได้อาวุธเลเวลหนึ่งร้อยนะเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยก็ใส่ให้ครบเซตเหมือนเดิมนะไม่ต้องสนมันเขียนบวกลบบวกลบอะไรแต่พอเราใส่ครบเซตน่ะ status มันก็จะเยอะนะเห็นไหมทางเห็นไหมทางขวาเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าถ้าใส่ครบเซตจะได้อะไรนี่เห็นไหมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะพอเราได้ชุดเสร็จเนี่ยใครที่อยากไปเวลก็ไปเวลได้นะแต่อย่าลืมนะเวลร้อยเนี่ยมันก็จะแจกในส่วนของเห็ดมานะซึ่งเห็ดเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ย auto ปั๊มนะอ่าซึ่งการใส่ auto ปั๊มเนี่ยเรากดตัว E ขึ้นมาก็คือ Equipment นั่นเองแล้วก็เราเอาตรงยาเนี่ยไปใส่ในช่องนะก็คือช่องด้านล่างนะด้านขวาด้านล่างมันจะมีช่อง เอช พี กับ เอ็ม พี นะก็คือเลือดกับ mana นั่นเองอ่ะผมจะใส่เลือดเสร็จปุ๊บนี่เห็นไหมข้างบนก็คือหลอดเลือดเราสามารถเลือกได้ว่าระดับไหนให้มันอยู่ในระดับไหน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กะกะเอาเลือดกับ mana ก็จะเหมือนกันคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะปั๊ม auto นะซึ่งแจกฟรีตอนเลเวลร้อยนะตอนเลเวลร้อยเนี่ยเราก็จะสบายเลยอ่าเรียกว่าเป็นทางเลือกชีวิตอีกทางหนึ่งแล้วก็ใครที่ยาหมดนะกลับมาเมคาเทียอันนี้ย้ำอีกทีนึงนะมาคุยกับอานิโออานิโลเนี่ยตัวนี้นั่นเองมันก็จะมีให้ซื้อยานะยาก็ เอช พี ห้าพันอ่าแล้วก็ได้โมโน่เนี่ยแล้วก็ฟาร์มมาได้จากมอนนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้พี่คนดู part เลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสายฟรีหรือผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นเนี่ยผมว่าได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะถ้าผิดพลาดประการใดผมก็กราบขออภัยไว้ด้วยผมก็จะพยายามรวบรัดให้ได้มากที่สุดนะเดี๋ยวรอติดตาม part ต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยถึงเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งจะใช้เวลานานนิดนึงนะพี่คนดูก็ใครอยากจะเลเวลต่อก็ไปเวลตามไกด์ที่ผมได้แนะนำเอาไว้ได้ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกติดตามรอติดตาม อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปู